เรื่องราวของ anaconda ปี สองพันยี่สิบห้า ได้เริ่มขึ้นกับสองตัวละครที่ชื่อว่าแอนนาและก็แชทที่ตอนนี้ทั้งสองคนกำลังปรึกษากันว่าจะออกจากป่าอเมซอนแห่งนี้ได้ยังไงเพราะหนุ่มแชทเนี่ยก็แนะนำว่าให้เรารออยู่ในรถนี้จะดีกว่าแต่แอนนาที่เป็นสาวหัวดื้อเธอก็ไม่ฟังรีบพรวดออกไปข้างนอกและขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจโดยที่ในตอนนั้นก็มีสองชายฉกรรจ์กำลังแอบส่องเธออยู่พอพวกเขาเห็นว่าหญิงสาวได้หนีไปแล้วทั้งสองคนก็รีบตามเธอไปอย่างรวดเร็วอย่างการใช้เรือยางที่พวกเขาได้เตรียมเอาไว้ทว่าในตอนนั้นอสุรกายนักล่าที่เป็นหนึ่งในสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในป่าอเมซอนก็โผล่ขึ้นมาขย้ำเพื่อนของเขาหายไปต่อหน้าต่อตาหลังจากนั้นตัวหนังก็จะตัดไปที่แคลิฟอร์เนียณที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งชายที่มีชื่อว่าดักกำลังทำงานของเขานั่นก็คือการเป็นผู้กำกับภาพวิดีโอถ่ายงานแต่งที่ตัวเองเนี่ยกำลังเล่าคอนเซปต์ให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวฟังถึงไอเดียความวิจิตรที่ทั้งสองคนนั้นจะได้ช่วยเหลือการปราบสัตว์ประหลาดแต่พอเจ้าบ่าวและเจ้าสาวได้ยินอย่างนั้นต่างก็ส่ายหัวพวกเขาต้องการงานแบบธรรมดาที่คนอื่นเขาทำกันน่ะมันก็เลยทำให้ดักค่อนข้างจะน่าจ่อยเพราะความฝันของเขานั้นคือการอยากจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับภาพยนตร์สัตว์ประหลาดให้มันเกิดขึ้นมาณอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่โรงถ่ายหนังฮอลลีวูดนักแสดงประกอบฉากผู้มีชื่อว่าลอนก็กำลังเตรียมตัวเพื่อจะเข้าฉากกับพระเอกสุดดังซึ่งบทของเขาก็มีคำพูดไม่มากนักแต่พอถึงตอนที่เข้าฉากจริงเขากลับทำไม่ได้เพียงแค่บทพูดประโยคเดียวเท่านั้นมันก็ทำให้ทั้งกองนั้นเสียเวลาไปมากสุดท้ายเจ้ารอนก็โดนไล่ออกทำให้เขาเดินคอตกออกมาจากฉากและคิดว่าตัวเองเนี่ยคงไม่เหมาะกับอาชีพนักแสดงแต่ในระหว่างที่กำลังเดินหงอยอยู่นั้นเจ้าตัวก็ไปสังเกตเห็นแผ่นโปสเตอร์ภาพยนตร์เรื่อง anaconda ที่ฉายมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตั้งแต่ปีมะโวใช่ไหนถึงมาติดแงกอยู่ตรงนี้ได้วะเนี่ยลอนยืนเหม่ออยู่สักพักก่อนจะได้ไอเดียเจ๋งๆจนไม่กี่วันต่อมาในงานวันเกิดของดักในขณะที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองต้อนรับอายุที่แก่ขึ้นไปอีกปีของดักเพื่อนเก่าของเขาไม่ว่าจะเป็นเคนนี่แคลร์หรือแม้แต่ลอนที่ได้มาเฉลิมฉลองแต่ละคนต่างก็มีของขวัญมามอบให้กับดักโดยเฉพาะรอนเนี่ยได้เซอร์ไพรส์เขาด้วยม้วนวิดีโอที่กลุ่มของเพื่อนได้ถ่ายมันเก็บเอาไว้ตอนที่ยังเป็นเด็กวัยรุ่นซึ่งมันเป็นหนังเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดดุยดุกที่ออกมาไล่ละหำพวกวัยรุ่นตั้งแคมป์ฝีมือกำกับโดยดักคนดีคนเดิมและด้วยหนังเรื่องนี้ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาอยากเป็นผู้กำกับภาพยนตร์หนังสัตว์ประหลาดที่ในตอนจบก็มีฉาก iconic ของรอนที่ควักปืนออกมายิงไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดขนดุยดุกจนตุยพร้อมกับคำพูดสุดเท่ที่ว่าจะไม่มีใครทำร้ายเพื่อนของฉันได้อีกทุกคนที่จำฉากนี้ได้ต่างก็ขำกากจนทำให้ในคืนนั้นทุกคนอยู่กับช่วงเวลาแห่งความสุขในอีกวันต่อมาลอนก็ได้นัดคุยกับเพื่อนๆแก๊งนี้ณที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งและพูดถึงความประทับใจที่มีต่อหนัง anaconda ซึ่งพวกเขาก็ยอมรับว่าติดอกติดใจนางเอกสาวสะบึมอย่างเจนนิเฟอร์โลเปสแถมยังชอบการแสดงของไอซ์คิวอีกด้วยคราวนี้ลอนก็ได้เปิดเผยบ้างถึงไอเดียของเขา ว่าตัวเขาเนี่ยแอบไปพบกับเจ้าของสตูดิโอแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอต้องการจะ reboot หนังเรื่องนี้รอนก็เลยเข้าไปคุยและเจรจามา และเขาได้สิทธิ์ให้สร้างหนัง ทุกคนต่างตกตะลึงมาก ไม่คิดว่าความฝันจะเป็นจริง แต่ว่าอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาก็คือการหางบประมาณ ซึ่งดาร์กที่ได้ยินเพื่อนๆเห็นพ้องต้องกันก็รีบเบรกโอ้โหกูไม่เอาด้วยหรอกนะ เพราะเขาไม่อยากจะสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะมีลูกเมียจะต้องเลี้ยงดู แต่พอตกดึกในคืนเดียวกันนั้น ทันทีที่เขากลับบ้าน ก็ดูเหมือนว่าดาร์กจะได้พบกับความสุขที่แท้จริง เมื่อลูกชายของเขานั้นชอบหนังสัตว์ประหลาดที่พ่อของเขากำกับเป็นอย่างมาก แถมภรรยาก็มาให้กำลังใจ ไว้เขาเนี่ยไล่ตามความฝันของตัวเองซะ เพราะคนเราเกิดมาครั้งเดียว อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะคุณ คำพูดนี้ก็ทำให้ดักมีไฟ กลางดึกสงัดก็เขียนบทภาพยนตร์ ออกมาด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้า เมื่อได้บทไปแล้วพวกเขาก็ต้องไปหางบประมาณต่อ ซึ่งบริษัทที่ออกทุนให้มันก็น้อยซะเหลือเกิน เรียกได้ว่าเป็นหนังทุนต่ำๆนี่มันจะสู้หนังจากอาไซลัมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาน่าทุกอย่างอยู่ที่ไอเดีย หนังเกรดบีโคตรสนุกมีตั้งเยอะ แถม anaconda ภาคแรกที่ออกฉายก็ถูกวางไว้เป็นหนังเกรดบีอีกด้วย เมื่อได้เป้าหมายมาแล้ว ต่อไปก็ต้องหางู โชคดีที่เคนนี่นั้นรู้จักชายคนหนึ่ง ผู้มีชื่อว่าบากา เขาสามารถหางูให้เราได้ และเมื่อพวกเขาเดินทางไปถึงบราซิล บากาก็เสนองู anaconda ตัวโหด ที่ถึงแม้จะไม่มีพิษ แต่มันสามารถรัดเหยื่อจนกระดูกแตกตายได้เลย ขอบอกว่าให้เลือกสองอย่าง คุณอยากจะเลือกโดนพิษตายจะดีกว่า ในขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั่นเอง สาวแอนนาที่หลบหนีออกมาจากป่าในตอนแรก เธอก็อยู่ที่บาร์ใกล้ๆพวกของดัก และชายฉกรรจ์ก็ยังคงตามล่าเธออยู่ไม่หยุด แอนนาจึงแอบฉกขโมยเรือ มาจากกัปตันที่ในตอนนั้นกำลังเมาแอ ก่อนจะวิ่งไปหาพวกของดักและบอกว่า เธอคือกัปตันเรือลำนี้และจะพาพวกเขาออกเรือทันที และการเดินทางก็เต็มไปด้วยความสนุกและตื่นเต้น พร้อมกับความสวยงามอันน่าตระการตาของสายน้ำท่ามกลางป่าอเมซอน และจนถึงวันแรกที่พวกเขาได้ถ่ายทำกันนั้น มันก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานเหมือนเหมือนกับว่าหลายๆคนได้ทำตามความฝันของตัวเองให้เป็นจริง แต่ทว่าพอตกดึก ในขณะที่รอนกำลังนอนพักผ่อน เจ้างู anaconda ของบรากา มันก็หลุดออกมาจากกรงและเกือบจะกระซวกกระบาลของรอนไปได้ โชคดีที่เสียงร้องกรีดของรอนทำให้บากามาช่วยเขาได้ทัน และขอโทษขอโพยว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก ในตอนเช้าทุกคนก็ถ่ายหนังกันตามปกตินะที่บนเรือ แต่ว่ามันก็เป็นฉากแรกๆที่รอนจะได้เผชิญหน้ากับโคตรงู anaconda ที่ตัวเขาเองอุตส่าห์หลอนมันมาจากเมื่อคืน มันก็ยังไม่หายดีหรอกนะครับ มันก็เลยทำให้การถ่ายทำเป็นไปอย่างยากลำบาก พี่แกก็โดนไปหลายเทค จนเกือบจะมีปากมีเสียงกับผู้กำกับ จนเผลอโยนงู anaconda ของบังกาลงไปในน้ำ ซึ่งโคตรงูก็ไปโดนใบพัดของเรือ ปั่นจนตัวแหลกเหลือแต่หัว โอ้ my god I'm so sorry นี่ไม่ใช่แค้นส่วนตัวนะพอตกดึกนะครับ เขาก็จัดงานเผาศพให้กับงู รอนได้พยายามเปิดใจกับบางกาเพื่อขอโทษเรื่องทั้งหมด เขาเครียดว่าทำไมเขาถึงแสดงไม่ดี และอาชีพของเขาอาจจะจบเห่ หากว่าถ่ายทำหนังเรื่องนี้ได้ไม่สำเร็จ บากาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องห่วงไปเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปหางูตัวใหม่มาให้นายเองว่าแล้วเจ้าพ่อบุญทุ่มก็พารอนบุกตะลุยเข้าไปในป่าแม่น้ำกลางดึกเพื่อมองหางู anaconda ตัวเคืองเจ้ารอนที่กลัวงูอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่กล้าไปไกลมากกว่านั้นเลยครับเขาก็เลยเลือกที่จะหันหลังหนีปล่อยให้บรากาบุกไปคนเดียวซึ่งในท้ายที่สุดเขาก็ได้เผชิญหน้ากับเจ้าป่าอย่างเจ้างู anaconda ยักษ์ที่โผล่มารัดตัวของเขาจนหายไปกับน้ำส่วนทางฝั่งของรอนก็วิ่งหน้าตื่นมาฟ้องเพื่อนๆบอกว่าตอนนี้บาก้าหายไปในป่าแล้วเขาบอกว่าจะไปหางูตัวใหม่แต่ก็ยังไม่เห็นจะกลับมาสักทีด้วยความเป็นห่วงทุกคนจึงออกตามหาเขาโดยในครั้งนี้สาวแอนนาก็ออกมาช่วยด้วยแต่เมื่อเดินเข้าป่ามาได้สักพักพวกเขาก็เจอเข้ากับรถตู้ที่จอดอยู่เมื่อไปสำรวจดูพวกเขาก็พบกับซากของบากาที่ล่วงแงกลงมาพร้อมๆกับการปรากฏตัวของโคตร anaconda ขนาดยักษ์ที่พุ่งชนรถตู้จนเกือบจะเอ็นคว่ำงู anaconda ได้จู่โจมรถของพวกเขาหลอนก็พยายามสตาร์ทรถเพื่อจะขับมันหนีแต่ดูเหมือนว่ารถจะเกิดความเสียหายทำให้ดาร์กต้องออกไปซ่อมมันจากด้านนอกจนเขาเนี่ยเกือบจะโดนงูสวบเมื่อช่วยเหลือดักได้แล้วทุกคนก็รีบขับรถพุ่งหนีฝ่าป่าอเมซอนในขณะที่ anaconda นั้นไล่ตามมาจู่ๆก็มีใครไม่รู้ขับมอเตอร์ไซค์ตามรถของพวกเขามาอย่างเร็วจีแอนนาที่อยู่หลังรถได้หยิบปืนที่วางอยู่ขึ้นมายิงสวนออกไปทำให้ทุกคนเนี่ยตื่นตะลึงและถามว่าเธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยแม่งแทนที่จะยิงงูยิงคนเฉยเลยเธอก็บอกว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นอันธพาลสุดเก๋ามันจะมาขย่มเราแน่แท้เธอจึงจัดการมันก่อนซึ่งฉากแอคชั่นที่ผู้หญิงขว้างปืนยิงกับพวกโจรเนี่ยมันดูน่าทึ่งกว่าหนังสัตว์ประหลาดเป็นไหนๆเจ้าดาก็หยิบเอากล้องวิดีโอมาถ่ายไว้ทั้งหมดด้วยความตื่นเต้นเมื่อพากันหนีมาถึงเรือข่าวที่พวกเขาก็ได้เจอกับไอ้เจ้าชายฉกรรจ์คนเดิมที่มาดักรออยู่แต่ตัวของมันก็โดนแอนนาลอบมาฟาดข้างหลังจนสลบเหมือดและเธอก็กล่าวว่าเราน่าจะอยู่ที่นี่กันไม่ได้แล้วจะต้องรีบเผ่นไปที่สนามบินในขณะที่ดาร์กก็เฝ้ามองถึงตุ๊กตารางวัลออสการ์ที่เขาใฝ่ฝันมาตลอดในคืนนั้นพี่แกจึงกระทำการเปลี่ยนบทภาพยนตร์โดยไม่ปรึกษาเพื่อนๆในกองถ่ายโดยเขาจะให้แอนนามาเป็นตัวหลักได้เปลี่ยนบทของแคร์และรอนให้เป็นตัวประกอบเพียงเท่านั้นคล้ายกับหนังอินเดียนาโจนส์ตะลุยป่าพร้อมกับงู anaconda ตัวบักเอฟและเมื่อรุ่งเช้ามาถึงทุกคนก็รู้ถึงเรื่องนี้พวกเขาโมโหกันอย่างมากก็เลยทำการต่อว่าดักข้อหาที่ไม่บอกกันก่อนทันใดนั้นมันก็มีเรือลำใหญ่ลอยไกลพวกเขามาและหนึ่งในนั้นมีคนที่อยู่ในวงการด้วยชะอ้าวนั่นมันเจนนิเฟอร์กับไอคิวและผู้ช่วยผู้กำกับหญิงก็ตะโกนถามพวกเขาว่ามาทำหอยอะไรกันที่นี่เนี่ยเดี๋ยวก็มาขวางการถ่ายทำหนัง anaconda รีเมคหรอกดักได้ยินอย่างนั้นก็หูผึ่งถามกับรอนว่าไหนมึงบอกว่ามึงได้ลิขสิทธิ์มาแล้วอะรอนก็รีบแก้ตัวพลวันพร้อมกับพูดว่ามันคงจะไม่มีประโยชน์อะไรแล้วในตอนนี้เพราะยังไงพวกเราก็ต้องทำหนังให้เสร็จพร้อมกับกอบกู้ชื่อเสียงของพวกเราคืนมาทุกคนได้งานได้หน้าตา และนายควรจะขอบคุณฉันที่ทำให้นายเนี่ยได้กลายเป็นผู้กำกับที่ยิ่งใหญ่ได้ทำความฝันแบบที่นายฝันมาตลอดคือการกำกับภาพยนตร์สัตว์ประหลาดยังไงล่ะดักได้ยินเนี่ยก็ไม่ดีใจหรอกครับเขาโมโหหนักกว่าเดิมที่ถูกเพื่อนหลอกให้มาถ่ายหนังที่ไม่มีแม้แต่นายทุนที่จะสนับสนุนหนังเรื่องนี้อย่างออกหน้าออกตาเขาจึงไล่รอนออกจากเรือไปรอนเนี่ยก็ไม่ง้อครับไปก็ได้วะเขาจึงใช้เรือเล็กออกเตะเตะไปตามแม่น้ำและพบกับซากของเรือกองถ่าย anaconda รีเมคที่จมแงกอยู่ไม่ไกลกันมากนักที่บนฝั่งผู้ช่วยผู้กำกับก็โผล่ออกมาพร้อมกับโคตรงูที่พุ่งเข้ามาสวบเธอต่อหน้าต่อตารอนตัวเขาเห็นอย่างนั้นก็ตกใจสิครับไม่อยู่แล้ววนเรือกลับไปหาเพื่อนดีกว่าทางด้านบนเรือเองพวกเพื่อนต่างก็รุมด่าดักที่พูดจากับรอนรุนแรงเขาเนี่ยแค่หวังดีกับพวกเราเท่านั้นดักก็ยอมรับผิดและก็สัญญาว่าเขาจะถ่ายหนังเรื่องนี้ให้เสร็จโดยที่มีแอนนาเป็นตัวเอกแทนแต่แล้วแอนนาที่รำคาญกับเหตุการณ์ทั้งหมดจู่ๆเธอก็ควักปืนกลขึ้นมาขู่ทุกคนว่าให้หุบปากพร้อมๆกับพาพวกเขาไปยังท่าเรือเก่าๆก่อนจะสั่งให้ทั้งสามคนไปเอาถุงทองที่เธอเก็บเอาไว้กลายเป็นว่าอีนางแอนนาคือนักขนของเถื่อนแต่ทันใดนั้นชายฉกรรจ์ที่แอบตามมาตลอดก็โผล่เข้ามาและบอกว่าเขาเป็นตำรวจเหตุการณ์ดูเหมือนจะวุ่นวายและน่าฉงนจู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นเจ้าตำรวจนั้นถูกยิงกลับกลายเป็นรอนที่แอบมองอยู่ไกลๆได้เข้ามาช่วยเหลือเพื่อนๆแต่ดูเหมือนมันจะช่วยคนผิดแอนนาก็ฉวยโอกาสยิงตำรวจตายไปต่อหน้าต่อตาคนอื่นแถมแค่นั้นยังไม่พอเธอก็ยังจะยิงทุกคนอีกด้วยแต่ anaconda ที่แอบซุ่มอยู่ไม่ไกลก็กระซวกตัวของเธอไปอย่างฉิวเฉียดทุกคนจึงหนีวงแตกเข้าไปในป่ากันอีกครั้งแต่คราวนี้ดาร์กดันโดนงูสวบหัวจนหายไปทั้งตัวทุกคนเนี่ยก็วิ่งหนีเพราะนึกว่าดาร์กคงตายไปแล้วแต่ร่างของเขากลับโดนเหวี่ยงลงมาพร้อมกับซากหมูป่าเคนนี่จึงคิดว่าใช้ร่างของเจ้าดักนี่แหละล่องูเอาไว้เพื่อพวกเราเนี่ยจะได้หนีมันทันทุกคนก็ตกลงกันตามนั้นก่อนจะจัดแจงนำร่างของดักพร้อมกับเจ้าหมูมาวางไว้บนหัวเสมือนว่าเป็นเครื่องบูชางูจนเมื่อมันโผล่ออกมาทุกคนก็รีบเผ่นป่าราบและดาร์กก็เริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งชะอ้าวยังไม่ตายเหรอพวกเพื่อนทั้งสามคนก็รีบตะโกนบอกให้ดาร์กรีบเผ่นเร็วงูมันมาแล้วดาร์กเห็นอย่างนั้นนี่ก็จ้ำทันทีนะครับโชคดีที่เจ้า anaconda มันได้สวกร่างของหมูป่าไปแทนและคราวนี้พวกเขาได้วิ่งมาถึงฉากของกองถ่ายหนัง anaconda รีเมคและไอคิวเป็นคนยิงปืนช่วยเหลือกลุ่มพวกเขาเอาไว้ไม่ให้โดน anaconda ตัวโตไล่เขมือบทุกคนเนี่ยต่างดีใจเป็นอย่างมากที่ได้พบไอดอลในปี เก้าสิบ แต่นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาวีดไว้เพราะเขาต้องรีบไปช่วยเจนนิเฟอร์และก็เอริกที่หลงอยู่ในป่าออกอีกอย่างในฉากหนังที่ตั้งอยู่เนี่ยมันมีถังน้ำมันที่ใช้สำหรับการระเบิดอยู่ นายสามารถใช้มันจัดการกับเจ้างูได้ไอคิวได้มอบปืนไว้ให้กับรอนและเขาก็จากไปในความมืดหลังจากนั้นกลุ่มเพื่อนๆก็ได้วางแผนกันที่จะฆ่า anaconda โดยการขับรถและเปิดไฟไปรอบๆเพื่อให้เจ้างูมันไล่และแคลร์กับเคนนี่ก็จุดระเบิดไปพร้อมๆกันแต่งูก็ไม่ตายจากระเบิดเอฟเฟกต์แถมมันยังเลื้อยหนีแบบเฟี้ยวฟ้าวดูขัดกับร่างมันซะเหลือเกินทำให้สุดท้ายแล้วรอนก็ได้ใช้ปืนขึ้นมายิงมันโดยคำพูดสุดเท่ที่เขาเคยพูดเอาไว้ในตอนเด็กว่า ไม่มีใครมาทำร้ายเพื่อนของฉันได้ก่อนที่เขาจะลั่นไกไปโดนถังน้ำมันและเกิดแรงระเบิดตุ่ม เจ้า anaconda ก็กลายเป็นจุนหนึ่งปีต่อมาหนังเรื่องนี้ของดาร์กนะครับก็ได้รับรางวัลหนังสุดห่วยแห่งปีซึ่งถึงแม้มันจะห่วยแต่ก็มีคนชอบมันเป็นอย่างมากตามสไตล์หนังเกรดบีที่มักจะไม่เน้นฮาแต่เน้นเจี้ยก็พอและในตอนจบของหนังนะครับเจนนิเฟอร์ก็ได้มาขอพบกับดาร์กตัวต่อตัวเพื่อติดต่อให้เขาไปกำกับหนัง anaconda ภาคใหม่ให้กับเธอโอ้กูจะเป็นลมและหนัง anaconda ที่คิดว่าจะโคตรดีก็คว่ำลงด้วยการชนีรีวิวแบบฉบับคนบ้านๆขอมอบคำสั้นๆให้กับหนังเรื่องนี้ว่าคาราละรวยเถอะครับนี่พวกมึงเอาหนัง anaconda มายำหาอะไรวะเนี่ยหมดการความขลังที่เคยทำเอาไว้กลายเป็นหนังกระโปกกะโหลกกะลาที่เละเป็นโจ๊กผมไม่คิดว่ามันจะทำออกมาห่วยเละเทะขนาดนี้แม่งทั้งเรื่องแทบจะไม่เห็นงูจะเอาฮากันอย่างเดียวไอตอนที่ทำให้เราตื่นเต้นมันก็โผล่มาแบบชะแวบเดียวแล้วหายไปอะดรีนาลีนกูยังไม่ทันสูบแม่งรีบหดลมเหมือนหำไม่โดนกระตุ้นชิบหายความต่อเนื่องของหนังแทบไม่มีไล่ล่าอยู่ดีๆก็วกกลับมาฮาซะอย่างนั้นไม่รู้จะพูดคำไหนไอเราหรือก็อุตส่าห์รอมาตั้งแต่ปี เก้าสิบ พอเห็นว่าหนังประกาศออกมาว่าจะเป็นหนังตลกผมก็ทำใจไว้บ้างแล้วแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะตลกกระโปกกระโหลกกะลาขนาดนี้ใครที่นึกภาพไม่ออกนะครับก็ลองนึกถึงแก๊งสามซ่าเอาถาดไปตีหัวกันกลางป่าพอหมดหมูก็เอางูมาไล่ล่าประมาณนั้นเลยครับแม่งโคตรผิดหวังจริงๆใครที่เคยดูหนังงู anaconda จีนเมื่อปีที่แล้วเรื่องนั้นน่ะดีกว่าเยอะตกต่ำขนาดนี้แล้วนะเนี่ยฮอลลีวูดหนังดีๆไม่ทำมาให้กูดูชอบแต่เข็นหนังโง่ๆมาอยู่ได้ เอาไปสี่เต็มสิบเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์กันที่ด้านล่างนะครับแล้วเจอกันในสปอยเรื่องหน้าสวัสดีครับ